สวัสดีครับ เราเจอคุณเล่นกับผมหน่อยนะครับ เอาเราเดินก่อนดีกว่า มาครับ ไปครับผม ไปครับ ไปครับ ไปครับเรือไป ไปครับ ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไปครับ อืม <laughs> อยากจะเบี้ยสูงเหรอ ปะเราเล่นเป็นก้ามปูดีกว่าท่านผู้ชม ดันขึ้นไปครับ โอ้ เดี๋ยวเขามีสิทธิ์จะเอามามาหย่อนได้นะเนี่ย อ่ะดันขึ้นไปก่อนแล้วกัน หย่อนจริงด้วยนะครับ ไปครับ เรายังไม่กินนะครับ โอเค ไปครับ ม้าไป โอเคเขาดันตัวนั้นนะ ไปครับ อืม จอดตรงนี้ไว้ก่อน จอดตรงนี้ไว้ก่อน แหมคนมา ไป ไปอีกตัว ไปอีกตัว เร็ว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  ไปอีกตัว ไปอีกตัว ดันตัวนั้นกินสองชึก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  อืม ไปอีกตัวครับ ไปอีกตัว ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไป อ่า เขาดันตัวนั้นไว้ เราดันขึ้นไปนะครับ อย่างนี้ โอเค เอาละ ได้เวลาปฏิบัติการของเราแล้ว กินเข้าไปครับ รอจังหวะพอดี ไปครับ ได้เบี้ยหนึ่งตัว หรืออาจจะสอง แต่เราไม่กินหรอกนะท่านผู้ชม เราจะให้เบี้ยเขาเนี่ยเป็นโล่กำบังเรา กินเข้าไป กินเข้าไปครับ อ่า เรือมาครับ ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไป กินครับผม กินครับ มา มาต่อแล้วครับ ยังไม่กินนะครับ ไปครับ กินครับผม อ่า เขาจะเอาม้าลงมา เอาเรือลงมาลุกนะครับ อืม กินไปเลยดีไหม เรือลงมาลุกแล้วก็หงายนั่นเองนะครับ ปะ ซิกแซกตัวนี้หน่อยดีกว่า เดี๋ยวผมเอา ไอ้ตัวนี้ขึ้นไปยืนนะครับ โอเค ตันตัวนั้น อืมปะต่อเรือไปเลย เขาเปิดได้นะครับ เปิดตัวนั้น ไปครับ กินตัวนั้น อ่ะ ผมกินตัวนี้ โอเค ผมลุกไปก่อนหนึ่งที่ โอเคครับ กินครับ ไปครับ จ่อไว้ แลกโคนไปเลย กินครับ หลายนั้นเนี่ย คุณเล่นกับผมหน่อย ไปครับ กินเรือครับ กินเรือ กินเบี้ยครับ กินเบี้ย อืม ไงลุกไปก่อนทีหนึ่ง ไปอีกทีหนึ่งครับ เอา เอาเลย แป๊บนะท่านผู้ชม มันยังไม่จนนะครับ อืม ผมลุกเข้าไปเขาจะต้องดัน ดันไหลลงมานั่นเอง ซึ่ง ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเลย กินโคนดีกว่าไหม กินโคนแล้ว ต้องโดนหนึ่งตัวแล้ว กินโคนครับ กินโคน เดี๋ยวผมจะเอาเบี้ยแยงอ่า เบี้ยแยงครับ แยงครับ กินลูกเข้าไปครับ โอเค กินเบี้ยครับ อืมฮึ เปิดลูกครับ หนีไปตานั้นเว้ย ลูกซ้ำอีกทีตายไหมเนี่ย ลูกเอาไปครับ ตายปะวะยังวะยังหนีได้เว้ย กินเบี้ยตัวนี้ก่อน โอเคผมรู้อีกทีหนึ่งเขาแพ้ปะวะ ปิดได้เว้ย โอ้ปิดได้ปิดได้ปิดได้ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะลองดูลองดูลุกไปก่อนครับ ได้ไหมวะท่านผู้ชมอ่ะลุกตัวนี้ลุกตัวนี้ ปิดปะวะปิดแน่เลยปิดนะครับ โอเค กินครับ อืม อ่าลุกไปที่หนึ่งครับผม มาอีกตัวครับ กินตัวนั้น แต่เรายังไม่นับนี่หว่าใช่ไหม เรายังไม่นับนะครับ กินเข้าไปครับ เพราะว่าเราเหลือเบี้ยตัวหนึ่งโอเค ลุกเข้าไป ไปครับ โอเคขอบคุณครับ